เราไปลุ้นกันดีกว่า สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะวันนี้ทรายจะชวนมาทำภารกิจ Divine Pass Redemption แล้วกันเนาะเพราะว่ายังไม่เคยทำไปจนสุดทางนะคะ ถึงตัวไข่ที่ชื่อว่า VIP Chest จริงๆ ก่อนหน้านี้รอบแรกที่ทรายปลดล็อกเนี่ย เกือบแล้วจะถึงแต่ว่าหมดเวลาอีเวนต์ก่อนวันนี้ก็เลยอยากจะอ่ะมาชวนเล่นด้วยกันนะคะ เหลือประมาณอีก สองร้อย กว่า point เนาะ goal ที่สามารถทำได้ก็จะ นี่ เยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้เราจะทะลุ mission ภารกิจอะไรได้บ้างเนาะเพื่อจะเพิ่มคะแนนให้ทรายไปถึง อ่าตรงนู้นนะคะ ซึ่งมันจะใช้ทั้งหมด สองร้อย แต้ม จริงๆก็เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะถึงแล้ว เพราะว่าอ่ามันมี quest หนึ่งเนาะที่ใช้ตัว Terra ผสมกับ ตัวที่เป็นไอซ์นะคะ จะได้ หนึ่งร้อย แต้ม อันนี้ก็น่าจะทะลุอันนี้แหละ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะใช่ไหมนะคะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกันค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจกันด้วย ตอนนี้มีหลายอีเวนต์มาก จริงๆจะชวนเล่นอีเวนต์นี้อ่ามันจะมีอีเวนต์หนึ่ง Easter นะคะ ซึ่งมาในช่วงนี้ สิบสามถึงสิบเจ็ด ค่ะ ก็คือไปเล่น Temporary Quest นะคะ แล้วก็จะได้ชิ้นส่วนของตัว orb ที่เป็น อ่า ที่ชื่ออะไรนะ High Ethereal แต่คราวนี้สู้ไปสู้มาแล้วก็พอถึง stage ที่สองของ Bunny Chase step แรกเนี่ย ดัน requirement ว่าจะต้องใช้มังกรสองตัวนี้ที่มาในช่วง Easter Egg นะคะ ซึ่งมังกรสองตัวนี้มันบังคับเราต้องมีก่อนแล้วถึงเราจะสู้ได้นะ มันก็จะมีมังกร เนี่ยที่จะต้องไปสุ่มจากกล่อง Easter Chest นะ ทีละสามร้อยอ่ะ แล้วตกเคสสิบเจ็ด สิบเจ็ด ใช่ปะแล้วคิดดูว่าถ้าสุ่มอ่ะ สุ่มครั้งละ สามร้อยใช่ไหม มันจะได้ทั้งหมดสองตัว ตกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยแหละ ยังไงก็ต้องได้ทั้งหมดหกตัว ถูกปะ มันก็จะต้องใช้ทั้งหมดสามร้อยคูณสามนะคะ สามครั้ง เออ ไม่สิ มันต้องใช้ทั้งหมดหกตัว ก็คือคูณหกไปเลย ก็จะแพงมากนะคะ แบบว่าใช้เพชรเป็นเรื่องเป็นราวมาก ก็เลย โอเค quest นี้ตกไปแล้วกัน เพราะว่าไม่ได้อะ คือ คือมัน มันบังคับตัว ก็เลยแบบเสียดายนิดนึง ทีแรกนึกว่าแบบอ่ะสู้ไม่มีอะไรก็แจก orb ต้องสี่สิบอันของ High Ethereal เนาะ อันนี้ทรายเคยมีมังกรแล้วแค่อยากจะเพิ่มดาวให้น้อง แต่ก็อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บ Joker Orb ก็ได้ อะไรอย่างงี้ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ มี egg ทา อะไรเนี่ย ทาวากันซ่า อันนี้อยู่ตรงไหนอะหาไม่เจอ มีใคร สามารถบอกได้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน เพราะว่าไม่รู้ว่าช่องมัน ที่จะแจกไข่หรืออะไรอย่างเงี้ยให้ไปเล่นที่ไหนอะ อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวลองดูที่ quest สิ เห็นป่ะเพราะว่า quest อะก็ไม่มีนะ ก็เลยไม่รู้ว่าไข่ตรงนั้นเล่นยังไง โอเค โอเค ก่อนที่เราจะไปเก็บคะแนนกันนะคะ แล้วก็ ขอเปิดกล่องก่อนละกัน วันนี้ก็มีให้เก็บ เพดดากอนทีวีเนาะแล้วก็อันนี้อีเวนต์นี้นะคะ Deputy Revenge นะคะซึ่งเป็นอีเวนต์ล่าสุดปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว อืม เหลืออีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงเนาะไม่ถึง หนึ่ง วันแล้ว พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมีอีเวนต์ Heroic Race นะคะ ตั้งตารอกันได้เลย สิบสี่ ของเรานะคะทรายเคยมี spoil แล้วเดี๋ยวทรายแปะคลิปด้านขวาให้สำหรับตัว H ตัวนี้นะ เก็บหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันเนาะ เปิดกล่อง เสียงมันดังมากเวลาเปิด เปิดเยอะมาก เพราะว่าเก็บเยอะมากไม่ได้เปิดเลย ปึ๊บ อ่ะ กดอีก อ่า ได้ breeding perk มาอันหนึ่ง breeding perk เยอะมากตัวนี้ อีกเหรอ จบแล้ว เปิดเยอะมาก แต่ก็ได้เพชรมานิดๆหน่อยๆ ก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็น่าจะจบแค่นี้เนาะทรายไม่น่าจะเก็บอ่าอะไรได้เพิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันเถอะตะกี้นะคะ อย่างที่บอกมันจะมีภารกิจที่เราจะเก็บ point ได้ต้องหนึ่งร้อยก็ Breed Terra กับ Ice นะคะทรายเหลืออีกหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นก็จะได้ไปเลยหนึ่งร้อยคะแนน เราก็จะวิ่งเร็วมากนะคะ ชวนทำภารกิจ อ่า มันก็จะมีบอกเนาะว่าเราทะลุภารกิจไปแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้ามาดูสิ เห็นไหม อีกร้อยกว่าคะแนน เร็วมาก เดี๋ยวเราจะมากดแบบ unlimited เลยนะ กดเคลมรางวัล อันนี้จะเป็นอะไรที่มันมาก แต่บางทีแบบรู้สึกว่าพอแบบปล่อยอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้เก็บอะมันเหนื่อยมากเลยนะ <laughs> แบบจริงๆแบบกดกดกดอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ดูแบบ เออ มีความสะใจนิดนึงมากดรับอย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่แบบมันกดแล้วมันก็คือจะต้องกดเรื่อยๆอะมันไม่ได้แบบขอเปิดทั้งหมดโดยที่แบบไม่ต้องลุ้นได้ไหมบางทีก็ขี้เกียจเปิดอะพอเปิดกล่องเยอะๆบ่อยๆก็เริ่มเบื่อนะ อันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ เทคนิคในการที่จะทำ quest อะให้ถึงแล้วก็เร็วที่สุดอะลองหาอันที่ทำคะแนนนะคะ ได้ point เขียวๆเนี่ยเยอะ แต่เราอะไม่ต้องใช้จำนวนครั้งในการทำมาก คือบางทีแบบเห็นว่าโอ้เก้าสิบคะแนนเก้าสิบ point ใช่ปะแต่ต้องไป win arena battle โดยการมี nature แต่แบบต้องดูด้วยนะว่า win กี่ครั้งแบบว่าห้าครั้งเลยเหรอกว่าจะได้ห้าสิบเอ้ยเก้าสิบคะแนนอะไรเงี้ยบางทีแบบเราสู้ไปแล้วเราก็แบบอ้าวครั้งเดียวไม่ได้เลยเหรอใช่ชอบเป็นแบบคะแนนเยอะก็จริงแต่ว่าจำนวนครั้งที่เราทำเหมือนเราแบบเราเหนื่อยเกินไป แล้วก็จะหาอะไรที่ไม่ต้องแบบหลายครั้งอะอย่างเช่นอะให้อาหารเนี่ยสบายๆแบบ หาเลยแบบ nature ใช่ปะ โอเค อันนี้ง่ายสุด เพราะว่าให้อาหารมันวืบมากนะคะ เห็นไหม ว่าทะลุ quest ตะกี้ไปแล้วใส่ให้อาหารตัวที่มีธาตุ nature นะคะ ขึ้นไป เห็นปะ อันนี้ก็จะได้แล้ว ห้าสิบ คะแนน เราก็จะเหลืออีก ห้าสิบ กว่าคะแนนเนี่ยแหละ ก็ดูว่าอันไหนมันเร็วมันไว อย่างเช่นถ้ามี Terra เป็นการผสมส่วนหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะทำให้ quest มันไวเนาะ อย่างเงี้ยหนึ่งครั้งได้แค่สิบคะแนนใช่ปะ แต่มันแค่หนึ่งครั้งก็ต้องดูว่ามันมี quest ที่ดีกว่า เปล่า แบบทำแค่หนึ่งครั้งแล้วได้คะแนนเยอะกว่าอะไรเงี้ย อย่างเช่นเนี่ย ถ้าสู้ด้วยธาตุ Sea Element เนี่ยมันได้เยอะกว่า สู้แค่หนึ่งครั้งก็ได้มาแล้ว ยี่สิบ point นะคะ ก็น่าจะไปสู้มากกว่า อย่างเช่นอันเนี้ย อ่ะ เราก็รู้สึกว่าการสู้อ่ะ มันดูเหมือนจะง่ายใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยหนึ่งครั้งได้ยี่สิบ แต่อันเนี้ยโห ต้องไฟทั้งหมด nature ห้าครั้งอ่ะ กว่าจะได้เก้าสิบ อะไรเงี้ย ก็ลองเลือกดีๆว่าชอบทำภารกิจไหนมากกว่ากันแล้วกัน อย่างเช่น Hatch Very Rare กับ Hatch Rare อย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูก่อนว่าไข่มันมีหรือเปล่า เช่น อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ฟักเลย Rare ก็น่าจะมีอันนึงนะ อ่า ได้มาแล้ว สิบห้า คะแนน ไปลบก่อน ฟึบ เร็วมาก เห็นปะ เราไม่จำเป็นต้องทำภารกิจแบบครบทุกอันนะ มันสามารถที่จะถึงเส้นสุดท้ายได้เลย คือภารกิจมันมาเพื่อแบบเป็นคะแนนเกินอะแบบเหมือนเราจะเลือกทำภารกิจที่จำเป็นแล้วเราเหมาะสมกับเราได้อะเราก็เลือกเอาที่แบบทำง่ายทำไวแล้วก็ทะลุไปถึง quest นะคะ ถ้าปลดล็อกรางวัลแล้วอะแบบเสียตังค์ที่จะเปิด Divine Pass แล้วอะไอ้แนะนำให้วิ่งไปสุดทางเนาะ รอบที่แล้วเสียใจมากแบบสู้ไม่ทันหมดเวลาก่อนเนี้ย ก็เลยแบบไม่ถึงปลายสายสักที ซึ่งไข่อันนี้มันก็จะมีของแบบเนี่ย Rarity L อยู่นะคะ แบบไม่มีอาหารเลยก็เนี่ยหน้าสุ่มมีไททันมีธาตุตระกูลต่างๆนะ มีอะไรที่มี skill อย่างเช่นอะพวกเนี้ย Dumpling Dragon วันนี้เน็ตช้าเหรออะไรอย่างงี้ แต่คนที่ไม่ปลดล็อกนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะทะลุ quest ได้เหมือนกัน อันนี้ไม่ต้องเสียใจ สุดท้ายแล้วปลายทางเราไปที่เดียวกันค่ะ เป็น VIP Chest แต่แค่เส้นบนมันได้ของเยอะกว่าแล้วจะได้ตัวมังกรที่พิเศษในซีซั่นนั้น อย่างเช่นรอบนี้ก็คือจะเป็น Redemption Blade เนาะ อันนี้ทรายปลดล็อกแล้วก็วิ่งมาถึงเส้นนี้ก็สามารถรับมังกรได้ แล้วก็ระหว่างเส้นมันก็จะมี orb แจกอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะได้หนึ่งดาวจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้สองดาวจากตรงนี้เนาะ การปลดล็อกก็คือการันตีได้ว่าได้มังกรหนึ่งอันทำภารกิจไปได้สักพัก จะได้ทั้งหมดสองดาวถ้าขยันจริง แล้วก็สามารถที่จะไปถึงปลายทางได้ คนที่ไม่ได้ปลดล็อกไม่ได้เสียตังค์ก็ไปถึงปลายทางได้ค่ะ แต่แค่ของรางวัลมันไม่เยอะแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร วิ่งไปได้เหมือนกันเนาะ สำหรับใครที่อยากทำภารกิจสายฟรีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ทรายปลดล็อกมาเพื่ออยากรีวิวมังกรตัว Redemption เพราะเขาบอกว่ามันดีเนาะ จริงๆเฉยๆก็ มังกรตระกูล Divine Pass แบบตั้งแต่ตัวแรกอะแต่พอมีมันก็ดีเหมือนกันแต่ว่าพอตัวนี้บอกว่าฟื้นคืนชีพได้สายปลุกผีใช่ปะทรายมีคลิปก่อนอันเนี้ยที่เป็นอ่าเลือดนักสู้เนาะเมื่อชะตาชีวิตนะคะเราสู้ชีวิตแต่ชีวิตมันสู้กลับแต่ว่ามันปลุกขึ้นมาได้จริงๆมันมี skill ในการปลุกเพื่อนขึ้นมาพร้อมเลือดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยแบบเฮ้ย มันมันว้าวอยู่นะ skill อะไรแบบเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าตระกูลอื่นๆน่ะน่าเรียนรู้ก็เลยพยายามจะรีวิวตระกูลอื่นๆให้เห็นละกันมันก็จะมีบางตระกูลที่ทรายจะต้องแบบเติมเสียตังอะไรเงี้ยแต่ก็เพื่อแบบอยากให้ทุกคนแหละดูแหละว่าเป็นยังไงเนาะเพราะจริงๆก็สายฟรีมาแบบ เออตลอดอะ ทรายค่อนข้างจะฟรีไม่ค่อยจะเสียตังอะไรแต่ว่าพอตอนหลังอะพอมันมีมังกรหลายตระกูลแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยรู้จักมังกรที่เพิ่มขึ้นมาในยุคใหม่ๆแล้วแล้วบวกกับอยากรีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันเราก็จะเป็นอาสาที่แบบว่าโอเคเราจะเจ็บแทน โอเคเราไปเพื่อทุกคนนะคะประมาณนั้นอยากมารีวิวให้ดูแหละ เออมีอะไรอีก Hash very rare เนาะ มีไหมโอ้มีอันนี้เป็นยูนิคอร์นด้วย อ่าไม่เคยมีด้วยตัวนี้ใช่ไหม โอ้ยน้องน่ารัก สวย โอ้ยตัวนี้สวยแบบผสมแบบไอ้นี่เลย ไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเลเวลสามสิบจะได้ <laughs> จะ skin skin ไม่สวยอ่ะไม่ต้องปลดล็อก มีอะไรที่แบบ สวยๆอยู่ที่นี่แล้ว ไหนอะน้องไปไหน ปึ๊บ น้องไม่ขึ้นนี่ไงสวยไหม เดี๋ยวค่อยมาจัดเกาะอีกทีแล้วกันอยากจะจัดให้น้องๆแบบมีความน่ารักอยู่ในแบบ habitat ดีๆสักนิดนึงนะคะโอเคทรายทะลุเรียบร้อยเนาะทรายสามารถกดเคลม วี ไอ พี Chest ได้แล้วนะคะภารกิจในที่นี้จบเรียบร้อยไม่ต้องทำทุกภารกิจแล้วนะก็เรียบร้อยครับ แล้วถ้าเราจะทำเพิ่มใช่ไหมคะแนนมันขึ้นไหมใช่ไหมอ่ะอยากรู้ ไปที่การผสมแล้วว่า อ่า Pure กับ Nature แล้วกันเอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นออกก่อน Terra กับ Nature แล้วกัน ตะกี้เธออา rebirth Terra แล้วเราเปลี่ยนข้างขวาเป็น Nature เนาะ Nature อยู่ไหน ก็หามังกรสาย Nature จริงๆใช้ Nature pure จะดีกว่าเพราะว่ามันจะใช้เวลาน้อย ปึ๊บ โอ้ย ห้าชั่วโมง ต้องการแบบนิดหน่อยอะนึกว่าแบบจำนวนชั่วโมงมันน้อยเดี๋ยวเราไปสู้ arena กันดีกว่าตะกี้บอกว่าให้ใช้ท่าอะไรนะ Nature ใช่ปะเราก็หาก่อนเลยว่ามี Nature ไหม อืม ไม่สิไม่เอาไม่เอา ขอดูบางทีก็จำไม่ได้ว่ามันต้องใช้อะไร win ด้วยการใช้ C C หนึ่งอัน C Nature อ่ะ เค C น่าจะง่ายกว่าเพราะว่ามันสู้ครั้งเดียวได้ ยี่สิบ point เราแค่จะพิสูจน์เฉยๆว่ามัน work ไหมนะคะ C C อยู่ไหน อุ้ย ไม่ใช่ดิ C อุ้ย ทำไมเลือกไม่ขึ้นสักที อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ เขา requirement ที่เป็นธาตุเพียวด้วยอ่ะ เราก็หา เอ้ย Legend ด้วยอ่ะ Legend กับ C มีไหม เฮ้ย เราไม่มี Legend กับ C เลยเหรอ โอ้ยแต่แล้ว มีภารกิจอะไรที่ทำให้เราปุ๊บได้ไหมว่า point มันจะขึ้นไหม ถ้าไม่มีจะไปแล้วนะ Nature Ice Ice ต้องใช้สามอ่ะ อ่ะ Ice แล้วกันไปสู้กันมันๆนิดนึง น่าจะได้นะ เมื่อกี้เห็น อุ้ย อุ้ยพี่ กดแล้วกดเลยอ่ะ มันต้องกดรับเลยเดี๋ยว กดใหม่ นี่ก็หมื่น ไปที่ จ้ะ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้พี่ อ่า Nature ก็ได้ เวลาเลือกมังกรอ่ะ รู้สึกแบบ ขี้เกียจเลือกอ่ะ เราจะให้น้องแบบได้ออกโรง แล้ว Nature ใช้ไม่ได้หรอ ทำไม Nature มันเทาอ่ะ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันต้องชนะแน่เลย เราจะตีให้ไม่ชนะ แล้วเราก็จะใช้ Nature ปิดท้าย ปึ๊บ เอิ่ม Nature โดนล็อก เสียใจ เสียใจมาก ทำไม point มันยากจังฮะ ทำไมการต่อสู้มันแบบมันดูเรื่องมากจังเลยเนี่ย แค่จะหาแค่ไม่กี่ point เนี่ย เออเป็น C ก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าไม่น่าจะชนะ C ไม่มี จึ๊บจึ๊บเป็น Ice มี Ice Element ไม่ใช้ Ice สู้ ก็ใช้ได้หรอ เอาใหม่ ไม่ใช่ quest โอ้ย กดอะไรเนี่ย อันนี้ก็เลยแบบเสียตัวฟรีไปเลยนึง เพราะว่าเราแบบเราอยากให้แบบน้องออกโรงไง ตายเลยตัวแข็งแกร่งของเรา อ่ะ โอเค น่าจะได้แหละ แล้วก็มีเดียว อ่า ประมาณนี้ มีส่วนประกอบของไอซ์ก็พอแล้ว โอ้ยกดผิด ชอบไปกดวีกอะ เราอยากให้ตัวนี้ชนะเราก็แค่ ตีไปเรื่อยๆ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเลือดเยอะเอ้ยเดี๋ยวเลือดน้อย ได้แหละ อันนี้น่าจะได้ละ น้องตายหนึ่ง เปลี่ยนตัวแป๊บ เอาใหม่ มี nature ไหมอ่ะ nature แล้วมีไอซ์ อืม เราพยายามจะให้น้อง nature เราปิดท้ายนะ เฮ้ย ลืมไปว่า nature ล็อก ไม่เป็นไร ไป สู้ไปก่อน เปลี่ยนตัวแป๊บ อันนี้น่าจะถึงภารกิจที่ไอทะลุพอดีนะคะ ใส่ได้มาแล้ว ห้าสิบ แต้ม อ่ะ เห็นไหมว่า point มันจะไม่ทะลุแล้ว เพราะมันสุดแล้วเนาะ แต่ quest ภารกิจของตัวที่มีธาตุไอซ์อยู่ นะคะ ธาตุน้ำแข็งอยู่ เป็นส่วนร่วมเนี่ย ทรายสู้ไป แต่ว่าไม่ได้ใช้พลังไอซ์ขนาดนั้นอะ แบบมีแค่ส่วนผสมในตัวของมังกรแล้วเอาไปสู้ อันนี้ก็จบแล้วสำหรับ quest พวกนี้เนาะ อ่ะ เรามากดรับรางวัลกันดีกว่า หลังจากที่ ทำคะแนนแล้ว มาถึงไข่ใบสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็แก้นิดนึงแล้วกัน ถ้าใครปลดล็อกนะคะ แบบเส้นบนเนี่ย จะมีโอกาสที่จะเปิด VIP Chest ได้สองกล่อง สองใบเนาะ เพราะว่ามีเส้นบนกับเส้นล่างนะคะ ซึ่งเป็นตัวปลดล็อกกับตัวที่ฟรีเนาะ อันนี้ก็จะเพิ่มเติมมานิดนึง แต่ว่าสายฟรีอย่างที่บอกก็เปิดข้างล่างได้ค่ะ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัว L อะไรเนาะ อ่ะ ให้ดู list ตัว L อีกรอบนะว่ามันมีมังกรอะไรบ้างที่น่าสนใจก็จะมีไททันด้วย เมื่อกี้เห็นอยู่ มีแวมไพร์ไหม ที่แรกนึกว่าคือแวมไพร์ข้างหลังมันมีเหมือนมีหลุมดำ ไม่น่านะ ไม่มีเส้นแวมไพร์อะ ตระกูลแวมไพร์ไม่อยู่ในนี้ แต่ว่ามีตระกูลไททันให้ลุ้นกัน แล้วกันเนาะ บางอันเป็นไททันที่ไม่ได้แจกทุกครั้งอะแบบบางทีอย่างวินเนี่ย วินเนี่ยไม่มีแจกในกล่องสุ่มนะ วินเนี่ยทรายอัญเชิญมานะคะ วินไททัน อู้มี mythic ด้วยอ่ะ ชื่อ Stella Trace ทำไมไม่โหลด สวยอะอ่า มังกรมันไม่ค่อยโหลด อุ้ย มี Happy Egg ด้วย อันนี้ก็ถ้าได้ตัวเนี้ยก็จะไปเล่น quest ตัว Easter Egg ได้เนาะ แต่ว่ามันต้องมีครบทุกตัวไง ก็เลยแบบ เราไปลุ้นกันดีกว่า ว้าว ไททันตัวที่สองนะคะ เป็น Electric Titan เดี๋ยว จะลองสักหน่อยนะ มีธาตุ wind ไปแล้วเนาะ อันนี้ก็มี Electric แหละ สายไฟ สายไฟ สายไฟฟ้า เอ๊ะ ไฟฟ้า โอเค มา อันที่สอง โอ้ย อยากได้ตัวนี้มานานแล้ว โซบับเบิล คือโซบับเบิลมันเป็นตัวที่ทรายขายออกจากเกาะไป ตอนนั้นทำใจอยู่นาน มันจะมีตัวที่ปลดล็อกกรงมังกร ก็คือแบบน้องอ่ะอยู่ จำไม่ได้ว่ากรงไหนสักกรงนี่แหละ แต่ว่าเนี่ยน้องอะโซบับเบิลอะอยู่ในกรงเนี้ยนี่แหละ แล้วแบบก็มาแบบยังไงดีอะไม่กล้าลบน้องอะไรเงี้ย เพราะมันสามารถเคลียร์กรงมังกรได้เนาะ เดี๋ยวทรายแปะคลิปด้านขวาให้นะวิธีการเคลียร์กรงมังกรตรงนี้เผื่อแบบมันขวางอะไรเงี้ย แต่ก็คิดอยู่นาน เพราะบางทีแบบเราจะเจอมังกรพวกนี้มาให้แบบเราเก็บไหม ถ้าแบบเราขุดไปมันก็จะแบบไม่มีโอกาสที่จะได้น้องพวกนี้แล้วนะคะ แต่ว่าโซบับเบิลอยากได้โซบับเบิลเพราะน้องน่ารักอะเดี๋ยวพาไปดูโซบับเบิลคืออันไหนอะไปดูไข่ก่อนดีกว่า Soap soap เขียนไงนะ soap อะ soap มันคือสบู่ เห็นปะแค่ไข่ก็น่ารักแล้ว แล้วก็เนี่ย พาไปดูน้องหน้าตาเป็นแบบฟองสบู่นะคะ soap นี่น้อง เดี๋ยวนะ เอามาสิ เห็นไหม คือเหมือนมันน่ารักตรงไหนใช่ปะแต่มันเป็นฟองสบู่สีรุ้งทุกคน แล้วน้องเป็น Rarity L ด้วยตอนนั้นคือ ที่แบบ เอ่อ ลังเลอ่ะ เพราะว่าธาตุน้องก็ดีด้วยนะ เพราะว่าข้างหน้ามันเป็น legend แล้วก็มี pure เป็นส่วนผสมไง แล้วก็โอ้ light ด้วย C ก็ไม่ได้แย่ แล้วอีกอย่างเป็น L แต่ถ้าแบบลบไปเราจะมีโอกาสเก็บน้องได้ไหม โตโซบับเบิลกลับมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ดีใจมาก ไปฟักไข่กันเลยดีกว่า มีที่ว่างไหมอ้าว่างพอดีเลยเปิด soap กัน ไม่เห่อะเลยอะ ปกติ ใจจะแบบแทบแบบไม่ค่อยจะฟักไข่อะไรใด ๆ เลย เดี๋ยว ไปฟัก H ที่เหลือด้วยแล้วกัน เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรดี ยังไม่ได้เอาออกมาเลย จะมี H ที่ High Spirit Dragon นะคะ นี้ใส่สุ่มได้จากการเปิดกล่องอยู่คลิปหนึ่งจำไม่ได้แล้วใครจำได้ไหมว่าคลิปไหนนี่ก็ลืมด้วยตัวเองแต่ว่า อ่าเป็น High Spirit อันนึงแล้วก็ อ่า นี่ก็จะมี H อีกตัวหนึ่งเนาะ ฟักไปพร้อมกันเลย แล้วก็อีกอันนึงนะคะ จะเป็น High Resolution ซึ่งในนี้จำได้ไหมตอนนั้นทรายดู Dragon ที วี แล้วก็บังเอิญแบบได้ตัวนี้มานะคะ ซึ่ง High Resolution Dragon เนี่ย มักจะเจอคนใช้เป็นคู่ต่อสู้เรา แล้วเราก็จะค่อนข้างแบบอู้ตัวนี้อีกแล้วเหรอ ก็เลยแบบดีนะตัวเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวฟักไข่เพื่อเตรียม Review แล้วก็เดี๋ยวมาใช้ให้ดูแล้วกันค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะทรายมี H ทั้งหมดนะจากคลิป มี H กี่ตัวให้เอาปากกามาวงใช่ปะตอนนี้อัปเดตกันสักหน่อยแล้วกันเผื่อใครถามว่าพี่ทรายมีมังกรกี่ตัวเนาะ อันนี้อัปเดต บางคนก็จะอยากรู้ว่าอ่าตอนนี้ทรายมี H กี่ตัวก็ เอ่อล่าสุดจากคลิปนั้นเนาะ มี สิบห้า ตัวใช่ปะแต่ว่าอีก ในกระบะตะกี้ก็คือเป็น สิบเจ็ด ตัวแล้วอ่ะ โอเค ตัวนี้ยังไม่ได้ Review กันเนาะ เป็นน้องกระปุกกระปิกของเรา แต่ก็ใช้แล้ว มีความน่ารัก <laughs> และธาตุก็พอใช้ได้ค่ะ มีวอ มีเพียว อันนี้ก็เอาไว้สลับสลับดีเนาะ พยายามจะให้น้องเป็น A บวกอยู่ เอาไป train อะไรเรียบร้อย น้องยังไม่ได้สู้แบบขนาด A บวกได้ แล้วก็เดี๋ยวพยายามจะทำให้น้องเป็นดาวไปด้วยเนาะ ตอนนี้ภารกิจที่อยากทำมากที่สุดคือการ empower ตัว H ให้เป็น ระดับแบบสองดาวขึ้นไป เพราะว่าตัว H ของทรายอะขึ้นแบบที่เป็นหนึ่งดาว ไม่ไม่เยอะอะไม่หลายตัว อืม มีแค่นี้แล้วก็รู้สึกว่าต้องพยายามเก็บออฟเยอะๆ รอบที่แล้วมี empower unlimited อย่างเงี้ย อ่าโจก็ออฟถึงแหละ แต่ว่ารู้สึกเสียดายนิดนึงเผื่อจะมีอะไรที่อยากอัญเชิญก็เลยแบบเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็พยายามจะตั้งใจหาออฟให้มากขึ้นเพื่อที่จะทำเป็นดาว มันจะได้แบบเพิ่มความแรงไปนิดนึงเนาะแต่ตอนนี้ก็จะมีความแบบฮือฮาแล้วก็ชอบตระกูล L มากๆ อ่าฝั่ง Rarity L ดีกว่า เพราะว่ามันมีหลายตระกูลก็เลยรู้สึกเมามันกับการใช้ทั้งไททันทั้งอ่า Essence Redemption อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัว Essence ตัวนี้อียังไม่ได้รีวิวเนาะ Essence รอบที่แล้วซีซั่นที่แล้วนะคะ Essence สัก เสกดราก้อนแล้วก็ตัว Redemption ในซีซั่นนี้ มีไททันไททันที่อ่ามีตัวเดียวนะคะ แล้วก็ตะกี้ได้ Electric มาเนาะอันนี้ก็เป็นไททันตัวแรกนะคะ ชื่อวินไททัน อีกตระกูลหนึ่งอันนี้ใช้บ่อยมาก ก็คือแวมไพร์ แวมไพร์มีสองตัวนะคะ ก็เป็นตัวนี้ที่อ่าเป็น Envious นะคะ แบบตัวที่สอง ส่วนอันแรกเนี่ยที่เคยใช้ก็เป็น Hexed Vampire อัญเชิญมาเหมือนกัน ส่วนตัวที่สามเรียกว่ายังไม่ได้เข้าแบบ list ขึ้นมานะคะ ยังไม่ได้รีวิวก็เดี๋ยวจะฟักไข่นี้อีกอันหนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ชื่อ g o s t n o t Vampire นะ ใช้กับ Summon Unlimited อันล่าสุดนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนั้นก็คือเก็บมาแล้วแล้วก็ใช้ตัว Joker Orb ใน Event Summon อะไรอย่างนี้เนาะโอเค วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สนุกสนานกับการปลดล็อกไปถึงเนี่ยจุดนี้เลยจบแล้ว แต่ว่าอย่าง point อย่างเงี้ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ทะลุไปอีกใช่ป่ะ แต่ว่ามันก็จะมีการอัปเดตว่าเราได้ point เกินอยู่ข้างบนนะคะสำหรับใครที่ยังทำภารกิจไม่จบเนาะเหลือเวลาอีก เจ็ด วันกับอีก ยี่สิบ ชั่วโมง ก็อีกอีกนานเลยอะเรายังไงเราก็ถึงอยู่แล้วนะ ถ้าแบบตั้งใจทำแล้วอีกอย่างเนี่ยทรายแบบปล่อยทิ้งเนี่ยยังถึงเลยอะไรเงี้ย ก็พยายามควบคุมเวลาให้ดีค่ะ ถ้าใครอยากจะทะลุไปเนาะไหนๆเราก็ปลดล็อกกันแล้วแล้วก็นี่แหละ ให้คุ้มหน่อย รอบที่แล้วยังเสียใจอยู่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จากไปด้วยน้องโซบับเบิลน่ารักน่ารัก บาย.